ในยุคที่เจริญ แต่คนเรามีปัญหาเรื่องจิตใจเรื่องอารมณ์มาก อ่อนไหว อ่อนปวกเปียกไปหมด มีแต่เรื่องเก็บเรื่องกด เพราะอะไร เพราะไม่เห็น เพราะไม่รู้ เพราะไม่เข้าใจสิ่งที่มีจริงในแต่ละขณะว่ามันเกิดดับไป ไม่เห็นการเกิดดับ นี่แหละมันเป็นของยาก บางครั้งเราทำอะไรก็เหมือนอยากได้ อยากมี อยากเป็น เป็นตัวตัณหา ภวตัณหา ทีนี้ยิ่งละเอียดไปอีก มีวิภวตัณหา ไม่อยากมี พอไปถึงจุดหนึ่ง มันกลับตาลปัตร ไม่อยากมี ไม่อยากเห็น ไม่อยากมาเกิด มาทุกข์ เห็นไหม มันก็เป็นปัญหาอยู่ ทำให้ทุกข์เครียด แต่ถ้ารู้เข้าใจสิ่งที่มีจริง ภาวะนี้ไม่มี เพราะมันเกิดแล้วมันก็จะ ไปกดดันให้มันดับด้วยตัวมันเอง แต่พอมีเรา มันก็เพิ่มไปเรื่อยๆ กดดันไปเรื่อยๆ กดดันเรา เพราะมีเรา พอไม่มีเรา มันก็แค่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเท่านั้นเอง เห็นตรงตามสภาวะ เห็นในสภาวะที่มันกำลังเกิดขึ้นนั้นๆ มันเพียงแต่สักแต่ว่าเท่านั้นเอง ฉะนั้นตัณหาก็ดี มานะถือตัวก็ดี ทั้งความเห็นผิดก็ดี อาศัยไม่ได้ ถ้ารู้เข้าใจสิ่งที่มีแต่ละขณะ พอหมดเรา มันจะอาศัยได้ยังไง อาศัยไม่ได้ เริ่มตั้งแต่สัมมาทิฏฐิความเห็นถูก กระทั่งสัมมาสมาธิเป็นที่สุด ต้องไปด้วยกัน แยกกันไม่ได้ จึงจะมีกำลัง จงภาคเพียรต่อไป เพื่อให้เกิดสภาวะการตื่นรู้ตามความเป็นจริง การเห็นการเกิดดับนั่นเอง
สาธุ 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 ขอบคุณที่ติดตามคลิปนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเพิ่มพูนกำลังเผยแผ่ธรรมบารมีของเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรกันนะคะ ขอให้ผู้ที่แชร์คลิปออกไป กดไลค์ กดติดตาม เจริญงอกงาม เพิ่มพูนสุขทวี ทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ